มีเพศสัมพันธ์ตอนท้องเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อแม่ไหมคะ อืม
มีได้ค่ะถ้าแบบไม่ได้มีความเสี่ยงเป็นพิเศษแต่อย่างแบบกรณีอย่างเช่นว่าคนที่แบบมีแบบเลือดออกอย่างเงี้ยค่ะหรือคนที่แบบ มีน้ำเดินก่อนกำหนดอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะสั่งห้ามเลยห้ามมี activity ใช่ไหมคะเดี๋ยวแบบ
ค่ะ อา
จะเป็นการไปกระตุ้นทำให้แบบว่าแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดหรือแบบไปกระตุ้นทำให้เลือดออกเยอะขึ้น
ค่ะ
ก็หรือไม่ก็แบบอาจจะ ถ้าแบบถุงน้ำคร่ำแตกแล้วอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนโอกาสที่จะนำเชื้อแบคทีเรียเข้าไปข้างในก็จะเกิดอันตรายแต่ถ้าแบบเป็นท้องปกติที่ไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถมีได้ค่ะ
ค่ะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่น่าเป็นห่วงหรือว่าควรจะงดหลีกเลี่ยงเนี่ยมีช่วงไหนไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วตลอดการตั้งครรภ์9เดือนเนี่ยก็สามารถมีได้ในท่วงท่าที่เหมาะสม
ค่ะ อ่าจริงจริง <coughs> จริงๆถ้าแบบช่วงที่ท้องใหม่ๆแล้วเรายังแบบไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจก็งดก่อนก็ได้ค่ะหรือว่าช่วงที่แบบใกล้ๆคลอดเงี้ยถ้าเรายังแบบไม่อยากให้แบบไปกระตุ้นให้เกิดแบบท้องแข็งหรือแบบคลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยก็งดก็น่าจะดีค่ะแต่ช่วงกลางๆอ่ะถ้าไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอะไรก็โอเค
รักคืออะไร